พลอย อัยดาภรรยากันกันตถาวรโผล่คอมเมนต์กลางไอจีสามีหลังสามีอัดคลิปขอโทษปมกระโดดถีบ บิวกิ้นในรายการดังเรียกว่าเป็นดราม่าร้อนประจำสัปดาห์ไปซะแล้วสำหรับกรณีคลิปเบื้องหลังรายการ Mask Singer สิบสอง ที่ถูกปล่อยออกมาบนโลกโซเชียลซึ่งเผยให้เห็นช็อตที่กันกันตถาวรผู้ดำเนินรายการ ทำท่าทางคล้ายกับกระโดดถีบศิลปินรุ่นน้องบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุล ในจังหวะที่กำลังเฉลยใบหน้าภายใต้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้ากากมันฝรั่ง โดยกันกันตถาวรได้ออกมาโพสต์คลิปชี้แจงดราม่าพร้อมขอโทษไปยังบิวกิ้นพุทธิพงษ์ หลังถีบกลางรายการโดยได้กล่าวว่าสวัสดีครับกันกันตถาวรนะครับขออนุญาตใช้การอัดคลิปแล้วกันถ้าพิมพ์ก็น่าจะยาวน่าจะได้เห็นตามข่าวแล้วนะครับกับกรณีรายการ Mask Singer สิบสอง ผมในฐานะพิธีกร ที่ได้มีภาพออกไปคล้ายจะกระโดดถีบน้องบิวกิ้นในขณะที่ถอดหน้ากากก็ต้องขอแจ้งเอาไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วจากเนื้อแท้จากใจมันก็คือการเล่นกันระหว่างผมกับน้องบิวกิ้นนะครับ แต่ถ้ามันทำให้รู้สึกว่าเกินเลยไปบ้างหรือว่ามันไม่สมควรอันนี้ผมก็ต้องขอโทษ แต่คนที่ผมควรจะขอโทษมากที่สุดก็คือน้องบิวกิ้นนะครับ ถ้าทำเกินเลยไปอันนี้จากใจและจริงใจมากๆก็ขอโทษน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นจากโพสต์ของน้องบิวกิ้นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร ผมก็ตรงๆเหมือนกันว่ามันไม่มีอะไรจริงๆครับในการถ่ายทำรายการเราก็ได้ถ่ายทำอย่างสนุกสนาน จนจบรายการก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้ามันประเด็นที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเกินเลยไปหรือเปล่าในฐานะพิธีกร ยังไงผมขออภัยเอาไว้ด้วยนะที่นี้ในฐานะส่วนตัวตัวผมเองก็คือการกันตถาวรรวมไปถึงขอเป็นตัวแทนทีมงานด้วยแล้วกันในการขอโทษที่มันทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไปจริงๆแล้วมันคือการทำเพื่อความสนุกสนาน แต่ถ้ามันทำให้รู้สึกว่าไม่สมควรมันไม่ควรจะถึงขนาดนั้นอันนี้ขอโทษครับยอมรับผิดแบบลูกผู้ชายเลย ขออภัยน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วกันและก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับว่าจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างที่เราเล่นกันเพื่อความสนุกสนานในระหว่างการถ่ายทำแต่ไม่ได้ถูกเอามา on air อยู่แล้วเพราะรู้ว่ามันคือความสนุกสนานระหว่างการถ่ายทำ ซึ่งภาพและสิ่งที่เห็นไม่ได้ถูกเอามา on air อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ไม่สบายใจ จากใจกันกันตถาวรครับอีกทั้งงานนี้ภรรยาสาวอย่างพลอยอัยดานั้นก็ได้โผล่กลางไอจีสามีหลังอัดคลิปขอโทษบิวกิ้นดราม่ากระโดดถีบโดยเขานั้นก็ได้เข้ามาให้กำลังใจโดยการพิมพ์อีโมจิหัวใจให้นั่นเอง